สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OPOL Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นมีอะไรมาฝากเพิ่มเติมกันอีกสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบหวีดได้แน่นอนโดยเฉพาะข่าวที่2นะจ๊ะแต่ข่าวแรกเนี่ยขอมาเก็บตกเพิ่มเติมส่วนของบรรยากาศงาน fansign ที่ผ่านมาในตอนนี้นะจ๊ะซึ่งน้องลิซ่าของเรานั้นก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะจ๊ะโดยการที่จะได้ใส่มงกุฎใส่แบบว่ากรอบรูปกระดาษที่เขียนว่า Rockstar หรือจะเป็นบริษัทแววที่มีคนเอามาให้น้องลิซ่าเซ็นถึงที่นะจ๊ะทำเป็นป้ายภาพมาแบบเป็นทางการน้องลิซ่าก็เซ็นอีกหนึ่งกลุ่มหรือจะเป็นมงกุฎ Princess Lisa นะจ๊ะก็มากันเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่ามีโมเมนต์หลายๆอันที่น้องลิซ่าเนี่ยแสดงความภูมิใจว่าเฮ้ยนี่ผลงานเดี่ยวของฉันก็มาอยู่ในงานนี้เหมือนกันนะจ๊ะโดยที่ไม่ต้องเคอะเขินเพราะว่าจริงๆสาวๆที่เหลือก็มีการแบบอ่ะแซมๆมาบ้างแอดเห็นแต่แอดไม่ได้เอาภาพมาก็แล้วกันนะจ๊ะขอเอาภาพน้องลิซ่ามาคนเดียว <laughs> ไม่นะ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะจ๊ะที่น่ารักมากๆก็คือถ้าเพื่อนๆจำได้ขามาเนี่ยน้องลิซ่าของเราแต่งตัวน่ารักตะมุตะมิเป็นเสื้อแบบสีน้ำตาลแล้วก็ชุดกระโปรงสุดหวานด้านในนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนชุดขากลับจ้าเป็นชุดสีดำเป็น hood เหมือนเดิมซึ่งมีแต่คนแซวกันบอกว่าโอ้ขามาเนี่ยสวยหวานมากแต่ขากลับเป็นคุณพ่อภูริศนะจ๊ะองค์ลงไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะขากลับขอหล่อนิดนึงทุกคนแล้วก็มีการมาแวะเข้า Weverse นะจ๊ะทำการไลฟ์บน Weverse อีกนิดนึงนะสาวๆ4คนเนี่ยนานๆทีจะได้เจอกันแล้วมีโอกาสปุ๊บรอบนี้ก็เลยแบบจัดหนักนิดนึงเนาะก็ service แฟนกันไปนะจ๊ะก็น่าจะแบบเดินใจบลิงหลายๆคนนะส่วนตัวแอปเปิลลิสก็หวานฉ่ำกับน้องลิซ่าอยู่แล้วเพราะว่าน้องลิซ่าจะไปไหนมีความสุขกับใครรอบตัวก็มีความสุขกับน้องลิซ่าด้วยนั่นเองจ้าก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่ไม่ได้เจอกันมานานสักพักใหญ่หลังจากที่หมดสัญญาเดี่ยวอย่างเป็นทางการกับทุกคนนะเนาะตอนนี้ก็ได้กลับมาร่วมกันในเฟรมเดียวกันก็น่าจะเป็นการทำให้บลิงเนี่ยชุ่มปอดชุ่มใจกันไปนั่นเองนะจ๊ะมีวิดีโอมาฝากนิดนึงด้วยไปดูกันหน่อยจ้า เสียงระงมดังมากๆนะจ๊ะและดูเหมือนน้องลิซ่าของเรานั้นกำลังติดต่อสื่อสารกับใครอยู่อาจจะเป็นเรื่องงานที่เร่งด่วนนะจ๊ะดูจากใบหน้าของน้องที่ค่อนข้างรีบแล้วก็รีบโบกมือกลับบ้านกันไปนะจ๊ะส่วนวิดีโออีกตัวนึงเนี่ยก็อยู่ใน fansign ขออีกนิดนึงทุกคนก่อนที่จะไปเรื่องที่2นะจ๊ะก็คือวิดีโอ Happy Birthday ครบรอบ8ปีในงาน fansign นั่นเองต้องบอกว่าโอ้น่ารักมากๆทั้ง4สาววันนี้นะสดใสร่าเริงกันจริงๆทุกคนอ่ะไปดูกันนิดนึงจ้า
사랑하는 blackpink 8주년 축하합니다. 지수도요.
เป็นยังไงก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักที่แอดเก็บตกมาเพิ่มเติมให้กันในคลิปนี้นะจ๊ะหวังว่าจะครบองค์ประชุมกันแล้วหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆนะจ๊ะสาวๆทั้ง4คนก็ได้เดินไปในเส้นทางของตัวเองอย่างสวยงามแล้วในตอนนี้เนาะโดยเฉพาะน้องลิซ่าของเรานั้นโอ้ไปเฉิดฉายทั่วโลกจริงๆทุกคน อ่ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะมาที่เรื่องที่น้องลิซ่าของเราปล่อยภาพล่าสุดออกมาแล้วนะเกี่ยวกับผู้กำกับแล้วก็คนทำงานกับน้องลิซ่าใน MV ล่าสุดต่างๆนะจ๊ะโดยที่ก็มีการถ่ายร่วมกันถึง 4-5 คนโดยภาพนี้นะจ๊ะเขาปล่อยทางเพจที่ชื่อว่า Legend Music Recording Studio Phuket Thailand Facebook Update นะ โดยในภาพน่าจะเป็นจังหวะที่อาจจะมีการทำงานกันเสร็จแล้วหรือเปล่าแอดก็ไม่ค่อยมั่นใจนะจ๊ะเหมือนแบบว่าอะร่วมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณกันนะจ๊ะเพราะว่าเขาโพสต์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน RCA Records เนี่ยส่งทีมที่ประกอบด้วยโปรดิวเซอร์เสียงร้องที่ดีที่สุดในโลก มาอัดเพลงแบบหลายเพลงร่วมกับลิซ่าจากวง blackpink เป็นวันที่ยาวนานแต่ก็สวยงามทุกคนน่ารักมาก รวมถึงลิซ่าด้วยจ้า Oh my gosh โดยเฉพาะคนที่ตอนนี้เป็นจุดโฟกัสและรวมแสงมากที่สุดก็คือคนที่ยืนอยู่ข้างๆน้องลิซ่าคนขวานี่เลยจ้า เขาก็มีการบอกออกมาแล้วว่าเขาคือคุณคอกฮาเรลนะที่แอดอ่านผิดขออภัยนะจ๊ะเป็นนักแต่งเพลงและเป็นโปรดิวเซอร์ชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นผู้ชนะรางวัล Grammy และให้ทายว่ากี่ตัวทุกคนแอดเขียนไว้หน้าปกแล้วถึง 6 รางวัลกันเลยจ้าพระเจ้า Oh my gosh ไม่ได้หากันง่ายๆนะจ๊ะ รอบที่แล้วก็มีแต่โปรดิวเซอร์รางวัล Grammy รอบนี้ก็ไม่พ้น Grammy แถม 6 ตัวกันเลยทีเดียวรอบนี้พระเจ้า และเขายังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงลูกโลกทองคำด้วย Oh my god รางวัลแต่ละอันนี่คือรางวัลระดับ big ระดับโลกทั้งนั้น แล้วศิลปินที่เขาเคยร่วมงานนะทุกคนไม่ใช่ธรรมดาไก่กาที่ไหนเลยจ้ะก็เป็นแม่ๆที่เรารู้จักกันดีจ้า ไม่ว่าจะเป็นแม่รีฮันน่าแม่บิยอนเซ่หรือจะเป็นคนอื่นๆ อีกมากมายทั่ววงการแต่งเพลงให้อวตารก็ทำมาแล้วนะจ๊ะ Oh my gosh ทุกคน ยิ่งรับประกันฟันธงตีลังกาธงยืนธงนอนธงเลยว่า เพลงที่จะปล่อยหลังจากนี้นะจ๊ะต้องปังยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ยิ่งกว่า Rockstar ไปอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมานั่งรอดูกันนะจ๊ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย Rockstar ก็ทำมาตรฐานไว้สูงเหมือนกันนะจ๊ะ เอออ่ะก็ต้องมารอลุ้นกันทุกคน และก็มันขึ้นอยู่กับเราด้วยแหละ ว่าเราจะทำการ stream เนี่ยแข่งกับทั่วโลกได้อีกไหมเพราะรอบก่อนเนี่ยเราได้ที่ 1 ใช่ไหมรอบนี้เราก็ต้องชิงที่ 1 ให้เหมือนเดิมนะทุกคนนะห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะจ๊ะอ่ะแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาฝากความหวีดไว้ประมาณนี้หวังว่าจะไม่มากก็น้อยเกินไปนะจ๊ะยังไงถ้าเกิดมีอะไรก็จะมากันอีกทุกคน <laughs> โอ้ยช่วงนี้ลูกสาวเราก็เริ่มกลับมา active งานตรงนู้นตรงนี้มากขึ้น คือเดินทางไปที่ไหนเนี่ยไม่ใช่แค่ไปเที่ยวแล้วแหละ คือไปแอบซุ่มทำงานในทุกมุมโลกแล้วจริงๆทุกคนแบบพอเผลอแป๊บนึงอ่ะปล่อยอีกละอ่ะเผลอแป๊บนึงอ่ะไปทำงานตรงนั้นเผลอแป๊บนึงไปเที่ยวตรงนี้ คือลูกสาวเราไม่เคยหยุดนิ่งจริงๆนะจ๊ะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ไม่เคยนำหน้าเลยคือหน้าตาของน้องลิซ่าที่ยังเด็กอยู่เสมอ ยิ่งล้างหน้าสดบ่อยๆช่วงนี้นะจ๊ะก็ต้องเห็น baby fat ยังแบบคืออายุ 27 ตอนแอด27 คือ baby fat หายหมดแล้วไงคือน้องลิซ่ารักษายังไงจ๊ะบอกเคล็ดลับด่วนเดี๋ยวนี้เปิดเครื่องสำอางเปิดอะไรออกมาขายก็ได้จะซื้อตามนะจ๊ะแต่ขอแบบเบาๆนิดนึงแล้วลูกนาจะได้ซื้อได้ <laughs> ผมไม่ค่อยมีตังค์กันทุกคน <laughs> น่าสงสาร <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมากันประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะฝันดีกันราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย